เว็บ Trade Skinsmonkey Code HozasG แชทนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ Trade ในเกม Counter สอง ครับ ซึ่งคลิปนี้จะทำขึ้นในวันที่ สิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โอเค โดยเริ่มต้น ไอเกม Counter สอง เนี่ยมันจะมีระบบ Trade สกินที่ทำให้ผู้เล่นสามารถส่งสกินให้กันได้ โดยการ Trade สกินในเกม Counter สอง เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมี Prime ก็สามารถ Trade ได้ครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้สำคัญนะครับ และควรทำตามก่อนการ Trade สกิน ควรไปเปิดระบบ Steam Guard ผ่านมือถือครับ แล้วรอให้เกิน สิบห้า วันก่อนการเริ่ม Trade Steam Guard คือจะเป็นตัวช่วยการยืนยันก่อนการ Trade เพราะถ้าไม่มีเนี่ย เวลา Trade จะติด Trade Hold ซึ่งก็คือการ delay ในการได้รับไอเทม โดยเราเนี่ยจะได้รับของแน่นอน แต่ต้องรอเป็นระยะเวลา สิบห้า วันหรือมากกว่านั้นครับ บอกได้เลยว่ารอเบื่อเบื่อ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ Steam Guard เนี่ย ถ้าเปิดแล้วรอไม่ถึง สิบห้า วันจะเป็นอะไรไหม ก็คือในการ Trade เนี่ย ถ้าเรา Trade ก่อนที่จะครบ สิบห้า วัน Trade Hold เนี่ยยังคงติดอยู่ แต่จะลดลงจาก สิบห้า วันเหลือ เจ็ด วันครับ ถ้าอยากรีบได้สกินก็จัดไป แต่ถ้าเรา Trade หลังจาก สิบห้า วัน เราจะได้รับสกินเลยเมื่อเรา Trade สกิน ส่วนเรื่อง ยู อาร์ แอล ในการ Trade ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นได้ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันคือเครื่องมือในการส่งข้อเสนอการ Trade โดยในการดูก็ทำการกดที่บริเวณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงครับ อยู่ด้านล่าง เป็นลิงก์นี้ รับ Donate ครับ ส่งมาได้ ต่อไปก็เป็นในการโดน Vac Ban ถ้าโดน Vac Ban เนี่ย จะไม่สามารถ Trade ได้ครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ